สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นแบบ vlog สั้นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะทุกคน เรานะคะกำลังจะมาฉีดวัคซีนกันนั่นก็คือวัคซีน Pfizer นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะรถติดเยอะมากแล้วก็แบบหาที่จอดรถไม่ได้ค่ะทุกคนก็เป็นเพราะว่าวันนี้นะคะ มีคนฉีดวัคซีนเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเหมือนกันนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบ
ดูดูเธอไม่เคยจะเข้าตา เป็นคนธรรมดาได้ทักทายก็ไม่ได้รู้สึกดี
survey เนาะว่าแบบเออฉีดเอเออฉีดวัคซีนเนี่ยมี side effect ยังไงบ้าง
ว่าใครคนไหน
ปวดแขนไหม เป็นไข้ไหมหรือใดๆก็ตามนะคะทุกคน
ไม่ได้มีอะไรที่คล้ายกัน
เดี๋ยวจอดรถได้แล้วเราไปดูกันค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรประทับใจ แต่ก็ไม่รู้ทำไม ยิ่งต้องได้เจอ
น่ากลัว
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกล
ป้าไปไหนนะเอานะหนึ่งสองสาม
หมุนยังไงไปคนละทาง ก็วนมาเจอทุกที ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพัน ยิ่งเหมือนนานวันหัวใจ
โอเค
ก็ยิ่งสั่น
อ่ะวิตอรี่เลยดี
อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เธอทำไม
อ้า มือสั่นเลย
เข็มออกแล้วค่อยมาสั่นเอ๊ะ
มันเริ่มไหวหวั่นทั้งที่ฉันไม่คิดอะไรก็กลายเป็นห้ามใจ
เอ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ไม่ จะรักให้รู้ไปเลยดีไหม
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอ่ะก็แบบนั่งรอเสร็จแล้วนะคะเป็นเวลา
ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้จริง
สามสิบ นาทีหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จ คือเขาอาจจะให้นั่งรอเพื่อรอดูอาการนะคะ และคือเขาอาจจะให้เข้าไปคนเดียวนะ
ๆนานไปก็ดูจะเข้าตา
แบบว่า ผู้ปกครองอย่างเงี้ยคือเข้าไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักเนาะ
นั้น
แล้วก็แบบฉีดยาจะบอกว่าไม่เจ็บเลย
ใจยอมแพ้
เข็มอะไม่รู้ว่าเข็มเล็กหรือพี่เขามือเบานะคะ
กลายเป็นมีอะไรที่เหมือนกัน
แต่คือแบบ
เธอเป็นวันของฉันและ
ไม่เคยฉีดยาที่ไหนที่แบบไม่เจ็บขนาดนี้มาก่อนทุกคนคือแบบสุดยอด
ฉันคน
มาฉีดเลยนะคะ
เธอกับฉัน
บอกเลยนะว่าตอนนี้คือร้อนมากแอร์จะดังนิดนึงนะคะแต่ว่าสรุปเลยนะคะว่าภายในสามสิบนาทีอะคือเขาจะมีแบบตารางเวลาจับเวลาให้เลยนะว่า
เปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกล หมุนยังไงไปคนละทาง ก็วนมาเจอทุกท
สามสิบ นาทีหรือียังนะคะ ถ้าภายใน สามสิบนาทีเป็นอะไรอะ
ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพัน
คือสามารถบอกพี่ๆพยาบาลที่อยู่ล้อมรอบได้เลยนะคะ
ยิ่งเหมือนนานวันหัวใจ
ก็คือ
ก็ยิ่งสั่น
มีเยอะมากๆและสรุปอีกทีนึงนะ คือแบบใครที่อยากเจาะกลัวเจ็บหรือว่ากลัวเป็นอะไรอะคือแบบ
อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เธอทำไมมันเริ่มไหวหวั่นทั้งที่ฉันไม่คิดอะไร
แนะนำให้ไปฉีดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บเลยเนาะคือแบบ ไม่ได้กลัวเข็มไม่ คือแบบไม่เคยฉีดที่ไหนที่แบบ เบาขนาดนี้มาก่อนคือเข็มคือเล็กมากๆค่ะทุกคน
ก็กลายเป็นห้ามใจ
แล้วก็พี่เขาคือมือเบามากๆทุกคนคือ friendly มากๆเลยนะคะ
ไว้ไม่อยู่ จะรักให้รู้ไปเลยดีไหม
ก็อยากให้ทุกคนนะมาฉีดกัน
ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้จริง
เยอะๆเนาะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าไม่เจ็บเลยจริงๆนะคะอ่ะกันตอนนี้นะคะ <coughs> งั้นตอนนี้นะคะ ก็ยังไปกันค่ะ บ๊ายบาย
ๆเธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลหมุนยังไงไปคนละทางก็วนมาเจอทุกที ยิ่งเพลอเท่าไรยิ่งผูกพัน ยิ่งเหมือนนานวันหัวใจ อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอ ไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วันจากที่ฉันไม่คิดอะไรก็กลายเป็นห้ามใจไว้ไม่อยู่ จะรักให้รู้ไปเลยดีไหม ปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ จริงๆ